สวัสดีครับผมปอนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกใน Playlist ของการสร้างระบบ Automation มาช่วยเราทำ Social Media Content นะครับ อย่างแรกสุดเลยที่เราต้องทำแน่นอนเราก็คือต้องลงนะครับโปรแกรมที่เอาไว้ช่วยเราทำระบบ Automation นี่แหละนะซึ่งจริงๆอ่ะ Automation Tool พวกนี้มันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าตัวที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือ N แปด N นะครับ สาเหตุหลักๆ ก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูกนะครับในการรันไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาติดตั้งไอ้เจ้า N แปด N เนี่ยลงบนเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ซึ่งไอ้คำว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย เบื้องต้นเราจะหมายถึงลงบนคอมของเราเนี่ยแหละนะครับ คอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ เราจะเรียกกันว่าลงมันบน localhost นะครับ หรือว่าเวลาเราใช้งานมันเราก็จะเรียกว่าเราจะ run local อะไรแบบนี้นะครับ ในอนาคตนะครับอาจจะมีเคสที่เราจะเอามันไปรันในคลาวด์นะครับ ไปซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นคลาวด์แล้วก็เอา N แปด N automation ของเราไปรันบนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงอาจจะมีคลิปตามมาให้นะครับ ว่าเราจะติดตั้ง N แปด N ลงบนคลาวด์ยังไง แต่ว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเราควรจะลงมันลงบน localhost หรือว่าลงบนคอมของเราก่อนนะครับ เพื่อ test แล้วก็เพื่อฝึกฝนอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเราจะลง N แปด N บนคอมของเรายังไงนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้เจ้าตัว Docker เนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วยในการเอาจริงๆนะที่ผมจะเล่าทั้งหมดเนี่ยผมอ่ะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับ ก็จะพูดในภาษาที่แบบเหมือนเป็นภาษาบ้านๆนะครับ อาจจะผิดถูกอะไรบ้างก็ก็ผมก็จะไม่รู้นะครับ ก็อย่าว่ากันนะ ก็คือเราจะใช้ตัว Docker เนี่ยนะครับ เป็นเหมือนเครื่องมือในการช่วยให้เรา ใช้งานเจ้า N แปด N บนคอมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำคือเราจะมาดาวน์โหลด Docker ลงมาบน desktop ของเราก่อนนะครับ เราก็เข้ามาที่เว็บไซต์เนี่ยนะครับ docker dot com นะครับ แล้วเราก็จะมาดาวน์โหลด Docker desktop ตรงนี้นะครับ ก็เลือกเอ่อตัวไฟล์ที่เหมาะกับเรา เหมาะกับคอมของเรานะครับ ถ้าใครใช้ Windows อย่างผมใช้ Windows เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นเนี้ยครับ เอ เอ็ม ดี หกสิบสี่ นะครับ ก็จัดการดาวน์โหลดลงมาได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดลงมาเสร็จแล้วได้ไฟล์สำหรับ install แล้วเราก็จัดการ run ในไฟล์นี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้ Docker มันจัดการติดตั้ง ติดตั้ง Docker ก่อนนะครับ ลงบนเครื่องคอมของเรานะครับ พอติดตั้งเสร็จเราจะได้ตัวนี้ครับ เราจะได้เอ่อเนี่ยครับ Docker desktop นะ หน้าตาแบบเนี้ยขึ้นมานะครับ เราก็จะสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นสภาพแบบนี้นะครับ Docker desktop แปลว่าเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ในกระบวนการติดตั้งเนี่ยมันอาจจะมีจังหวะที่เราอาจจะต้องเลือกว่า มันจะมีให้เลือกนะ ติดตั้งแบบอะไรเนี่ย ซึ่งเราไม่ต้องไปเลือกอะไรนะครับ ใช้ค่า default ได้หมดเลยนะครับ ก็ มันจะมันจะมันจะ recommend ไว้ด้วยค่า default มันก็ไม่ต้องสนใจก็ next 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 ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ จนมันได้ Docker desktop มาก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ บางท่านนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นใช้ Windows ใช้ Mac เนี่ยผมไม่ทราบจริงเพราะผมไม่ได้ใช้ แต่บางท่านใช้ Windows นะครับ ในกระบวนการติดตั้งอ่ะมันอาจจะเจอแจ้งเตือนมาว่าเออ Docker เนี่ยมันต้องใช้นะ Subsystem Linux นะซึ่งคอมของเราไม่มีไอ้ Subsystem Linux นะให้ให้ install ด้วย เวลาใครเจอแบบนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้อ่ามันจะมีเขาเรียกว่า terminal ขึ้นแบบนี้นะครับ หน้าตาจะน่ากลัวมากนะ แต่ไม่ต้องตกใจนะจุดสีดำๆแบบนี้นะครับ หน้าตาเหมือนแบบเอ่อต้องเขียนโค้ดหรืออะไรต่างๆ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็ลองอ่านดูดีๆ เขาจะบอกว่าเออเนี่ยไอตัว Docker file เนี่ยนะมันต้องการ subsystem Linux นะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า press any key to install ไอ subsystem Linux อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือหมายความว่าให้เราจิ้มอะไรก็ได้ลงไปที่คีย์บอร์ด จิ้ม enter ก็ได้นะจิ้มปุ๊บ เดี๋ยวมันจะจัดการ install subsystem Linux ให้เราเอง ถามว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ก็ให้มัน install ลงไปบนคอมเราแล้วกันนะครับ พอ install เสร็จแล้วได้ Docker desktop นะ ได้ Docker desktop แบบนี้มาก็จัดการเปิดได้เลย ก็เป็นอันว่าเราได้ตัว Docker มาแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน ทีนี้พอได้ Docker มาเสร็จเราก็จะมาจัดการเรียกว่าเหมือน install n แปด n ลงมา เพื่อให้เรารันในเจ้าโปรแกรม n แปด n เนี่ยนะครับ ผ่าน Docker บน desktop ของเรา หรือว่ารันบน localhost รันบนคอมของเราเนี่ยนะครับ จะเป็นการใช้ resource หรือว่าใช้พลังงานจากคอมของเราเนี่ยแหละนะครับ พอเปิดแบบนี้ออกมาได้นะครับ อย่างแรกที่เราจะทำก็คือเราจะมาที่ตัวนี้นะครับแท็บ image นะครับ ตอนแรกที่ลง Docker เนี่ยมันอาจจะมีการถามว่าเออมีคำถามอะไรต่างๆนานาเราเป็นใครใช้อะไร อันนี้ก็ skip อันไหน skip ได้ก็ skip อันไหน skip ไม่ได้ก็ตอบไปมั่วๆไปเลยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ มันเป็นมันเป็นเอ่อมันเป็นเหมือนกับ questionnaire ทั่วไปเฉยๆ แล้วเรารันบน local ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ไม่ให้เรามาที่พอจัดการตอบอะไรทุกอย่างเสร็จไปแล้ว ให้เรามาที่ตัว image images ตัวนี้นะครับ แท็บตัวนี้นะ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ search image to run นะครับ แล้วให้พิมพ์ตัวนี้เข้าไปครับ pondppond ชื่อผมเองนะ แล้วก็มันจะขึ้นอันนี้มาเลย เพราะว่าไม่มีไม่มีใครตั้งชื่อแบบนี้นะคนอื่นนะ ก็จะเป็น pondppond slash n แปด n ขีด incomeinclick นะครับ แท็กก็จะเห็นว่ามันเป็นเวอร์ชันซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ พอได้อันนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้กดคำว่า pull แบบนี้นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะ มันจะดึงเอาไอ้ไฟล์ที่ผมสร้างไว้ในใน Docker เนี่ยนะครับ ซึ่งคืออะไรก็ไม่ต้องสนใจมันแล้วกันนะ เอาเป็นว่าให้ pull ลงมาแล้วก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้เนี่ยครับตัวตัวเนี้ยตัว Docker เนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ใน Docker desktop ของเรานะโอเค พอมัน pull เสร็จแล้วครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม pondppond pondppond slash เนี่ยครับ n แปด n ขีด incomeinclick นะครับ มีแท็กมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เราก็จะมากดตรงนี้นะครับให้มัน run นะเราอยู่ที่แท็บ image เห็นไหมเราจะกดให้มัน run แบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นมาให้ setting ก็อย่าเพิ่งรีบกด run นะ ให้เราเปิด optional setting ตรงนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเราก็จะตั้งชื่อ container name นะครับ ก็อะไรก็ได้ container คือเหมือนเป็นเป็นเป็นห้องแล้วกัน เอาเป็นว่าเป็นห้องทำงานที่เราเอาไว้ทำงานไอ้เจ้า n แปด n นี่นะครับ ผมก็จะตั้ง n แปด n อ่า automation แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเอ่อจะตั้งเป็น automation จุดหนึ่งจุดเก้าสี่จุดหนึ่งอ่ะผมตั้งแบบนี้แล้วกันนะ เพราะว่าไอตัวเดี๋ยวผมพาไปดูไอตัวแท็กเนี่ยเวอร์ชันนะตอนนี้มันคือ หนึ่งจุดเก้าสี่จุดหนึ่ง นะครับ ในอนาคตเดี๋ยวเราจะต้องคอยสร้างคอนเทนเนอร์ใหม่นะครับคอนเทนเนอร์ใหม่สร้างทำไมก็คือสร้างเมื่อเราอัปเดตไอตัวไอตัว n แปด n เนี่ยนะครับ เวลาเราอัปเดต n แปด n นะตามที่ระบบมันเหมือนกับมีการอัปเดตไอตัว patch ใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาสร้างคอนเทนเนอร์ใหม่อีกนะครับ ดังนั้นเราเราเลยเหมาะสมที่จะตั้งชื่อให้เรารู้เลยว่าคอนเทนเนอร์เนี้ยมันมันคือคอนเทนเนอร์อันไหน ต่อไปเราสร้างอันใหม่แล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันไหนที่เราต้องลบทิ้งเพราะมันเก่าไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตั้งแบบผมก็ได้นะครับ ก็เป็นเอาใหม่นะ optional setting ตรงนี้ก็เป็น n แปด n เอ่อ automation แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าสี่จุดหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ host port นะครับ ก็ใส่ไปตามนี้เลยนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด ตรงตรงตัวที่เขาบอกมานะครับ เราก็จะใช้พอร์ตนี้นะครับในการ run local นะครับ ในขณะที่ host path ตรงนี้นะครับ คือที่ที่เราจะเอาไว้เก็บข้อมูลเอ่อของตัว n แปด n ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราต้องมาสร้างผมลืมบอกเราต้องมาสร้างโฟลเดอร์ไว้โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้เก็บข้อมูลนะเวลาที่เราอัปเดตตัวเนี่ยตัวคอนเทนเนอร์ใหม่นะครับ ตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยนะครับ ข้อมูลมันจะได้ไม่หายไป workflow ต่างๆที่เราเคยสร้างมันจะได้ยังคงอยู่นะครับ ก็ให้ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมอ่ะผมจะอย่างของผมเนี่ยผมสร้างไว้ที่ desktop เลยนะครับ แล้วผมก็สร้างโฟลเดอร์นี้ไว้นะครับ โฟลเดอร์ชื่อว่า n แปด n อ่า n แปด n automation แบบนี้นะครับ n แปด n automation สร้างแบบนี้ไว้นะครับ นอกเหนือจากจะสร้างโฟลเดอร์นี้ไว้แล้วนะครับ เราอาจจะต้องสร้างโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่เอ่อเป็นโฟลเดอร์ที่เอาไว้เก็บข้อมูลที่ไอตัวระบบ automation ของเราเนี่ยใน workflow เนี่ยมัน gen ออกมาให้ เช่น สมมุติเราอาจจะให้ในอนาคตเราอาจจะให้มันสร้างรูปอัตโนมัติใช่ไหมครับ เราก็มาสร้างโฟลเดอร์ทิ้งไว้ก่อนโฟลเดอร์หนึ่งนะครับในตอนเริ่มต้นตรงนี้นะครับ โฟลเดอร์นี้มันจะเป็นโฟลเดอร์ว่างๆนะ เดี๋ยวดูอันนี้อาจจะงง เดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่แบบนี้ก็ได้นะอ่า new folder ใหม่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อลงไป เช่นปอนอ่ะสมมติใส่แค่นี้ง่ายๆนะโฟลเดอร์ปอนมันก็จะเป็นว่างๆแบบนี้นะครับโฟลเดอร์ปอนเสร็จแล้ว เราก็จะสร้างโฟลเดอร์อะไรสักอันหนึ่งเป็นโฟลเดอร์แบบสมมติ media แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า media อ่าแบบนี้ก็ได้ทับอันเนี้ยชื่อโฟลเดอร์หรืออะไรยังไง แล้วแต่เลยนะครับ พอสร้างแบบนี้ไว้เสร็จนะครับ เราก็กระโดดกลับเข้าไปที่เอ่อที่ตัว Docker ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ volume คราวนี้เราจะมา set path อ่าเซตเส้นทางที่ไปสู่ไอ้เจ้าคอนเทนเนอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ วิธีการก็คือเรามาคลิกจุด สาม จุดแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ อย่างสมมติของผมเป็นโฟลเดอร์ปอนนี้ใช่ปะก็เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้แค่โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ select folder นะครับ แล้วเรามาลองเช็ค path ว่าเออเราใส่ถูกต้องไหม drive C user เนี่ยนะครับ desktop แล้วก็ปอนแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอันนี้เวลาที่เรามีการอัปเดตคอนเทนเนอร์ใหม่ก็คืออัปเดตเวอร์ชันหรืออะไรพวกนี้ไอข้อมูลมันจะหายไปหมดเลย ต้องมาเซตแบบนี้นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยเราก็มาใส่ path เดิม คราวนี้มันจะไปดึงเอาข้อมูลเดิมกลับมาได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน path ไปเป็น path ที่ผมใช้จริงอ่ะเป็น path นี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้อมูลมันน่าจะกลับมาเหมือนเดิมที่ผมเคยเอ่อเคยทำไว้นะครับ คราวนี้ container path ตัวนี้นะครับ ให้ทำให้ใส่เหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแปะข้อมูลไว้ให้นะครับ ใส่ว่า slash home slash node slash อ่า อันนี้มันเป็นเอ่อมันเป็นเหมือนกับ doc นะครับ เป็นข้อมูลที่ตัวคนที่ทำ n แปด n เนี่ยเขาเขาเหมือนกับว่าระบุไว้อยู่แล้ว เราก็แค่ทำตามเขานะครับ ส่วนข้างล่างนี้ครับ environment variable ก็ต้องใส่ด้วยนะ ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็มันจะใส่แบบนี้นะครับ อ่า มันจะมีสอง สองค่าที่เราต้องใส่นะครับ เอ็น แปด เอ็น default binary data mode ตัวนี้นะครับที่จะทำให้เราทำงานง่ายง่ายขึ้นนะ เวลาที่เราเริ่มใช้งานตัวคอนเทนเนอร์นี้แล้วนะครับ เริ่มใช้งาน n แปด n นะครับ อีกอันหนึ่งคือตัวนี้ครับ n แปด n runners enable นะ เราก็จะมาใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ส่วน value ก็คือข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับอ่าเช่น อันบนจะเป็น filesystem นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย filesystem แล้วก็อันนี้ก็คือ true อ่า แบบนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะกด run ได้เลยนะครับ แล้วก็รอมัน set up สักพักหนึ่งนะครับเอ่ออันเนี้ย set up แป๊บเดียวก็จะได้แล้ว ถ้าผมลองกดกลับไปที่คอนเทนเนอร์ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันมันเริ่ม run แล้วนะครับ จริงๆเนี่ย image สำหรับ n แปด n อ่ะ หรือว่าที่เราทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกตรง image ตรงนี้นะครับ ก็จริงๆมันมีมันมีเอ่อมันมี image ที่เป็นของ official ด้วยนะครับ หรือของที่คนอื่นสร้างเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมสร้างของผมขึ้นมาเอาไว้ให้ใช้ เพราะว่าเราจำเป็นต้องมีเครื่องมือตัวหนึ่งในสาย social content ของเรานะครับ ที่เดี๋ยวเราจะต้องใช้แน่ๆนะครับ เพราะว่าเราเราจะอยากเราอาจจะอยากทำคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอด้วยนะครับไอ้เครื่องมือตัวนั้นมันเรียกว่า ffmpeg นะครับ ซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะมา install ทีหลังได้ แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่เราอัปเดต n แปด n เนี่ยสร้างคอนเทนเนอร์ใหม่เราก็ต้องมา install ใหม่เรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยจัดการสร้างเป็นตัวเนี้ยของผมเองขึ้นมาเลยนะครับ ข้อดีก็คือเนี่ยครับทำตามที่บอกเราจะได้ตัว n แปด n พร้อมใช้ โดยที่มี ffmpeg install ไว้เรียบร้อยเลย ข้อเสียก็คือว่าเอ่อเอ่อถ้าเกิดว่ามันมันมันเกิดจะต้องคือมันสมมุติว่ามันมีอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของ N แปด N เนี่ยนะครับ ต้องรอผมเป็นคนอัปเดต <laughs> image ตัวนี้ให้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะพยายามจะอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ ก็ถ้าใครใช้ตัว image เนี่ยตัว pondppond slash n แปด n incomeinclick เนี่ยก็คอยติดตามหน้าเพจไว้นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวมีการอัปเดตผมจะจะโพสต์แจ้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อเนื่องไปที่สอนเรื่องของการอัปเดตทีหลังด้วยนะ โอเค คราวนี้เราได้ N แปด N บน local บนคอมเราแล้วใช้งานผ่าน Docker เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับ วิธีการเข้าใช้งานมันทุกครั้งนะ เราจะมาเปิด Docker เราจะมาเปิด Docker desktop ตรงนี้นะครับ เปิดปึ้งอ่าเราจะได้หน้านี้ขึ้นมา เราก็จะมาที่ container แล้วเราก็จะมาคลิกที่เนี่ยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ port localhost แบบนี้อ่าก็ในการเริ่มทำครั้งแรกนะครับ มันจะต้องมีการใส่อีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านเพื่อสร้าง user ก่อนนะครับ ไอตอนการสร้าง user เนี่ยนะครับ ก็กรอกรหัสแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะว่าตอนนี้เรารันบน local รันบนคอมเรานะ ถ้าเราลืมรหัสเราไม่สามารถกดลืมรหัสแล้วมีอีเมลส่งมาไม่มีนะครับ ทุกอย่างมันอยู่บนคอมของเรา ถ้าลืมรหัสก็คือต้องทำใหม่เลยนะครับ ต้องต้องไปลบ Docker ทิ้ง แล้วก็ไปลบข้อมูลทุกอย่างถ้าสมมติลืมรหัสนะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ของเรา มันจะมี cache มี เอ็น แปด เอ็น อะไรพวกนี้ลบข้อมูลทุกอย่างทิ้งไปนะ เพื่อให้มันไม่มี Data ค้างไว้ แล้วก็เริ่มลงตัว Docker ใหม่นะครับ แล้วก็เข้าใหม่ sign in ใหม่ แล้วก็อย่าลืมรหัสผ่านนะครับอของผมไม่จำเป็นต้องทำแล้ว เพราะว่าผมผมผม sign sign up ไปแล้ว ลงลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอลงทะเบียนไปครั้งหนึ่งเราล็อกอินไปครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วก็เรามีการเซฟไอตัว folder path จำได้ไหม มีการเซฟตรงนั้นไว้นะครับครั้งต่อไปเราเข้ามาเราก็จะมี Data ของเราอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เป็นอันว่าพร้อมใช้งานเจ้า N แปด N บน localhost ของเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเข้ามาดูที่ Docker ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ container นะครับ ตัว N แปด N เนี่ยนะครับ action ตรงนี้นะครับ มันมันคือมันมันรันอยู่ มันเลยกลายเป็นเครื่องหมาย stop แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะหยุดรันมันเมื่อไหร่เราก็มากด stop ปุ๊บ อ่า มันก็จะ มันก็จะหยุดรันนะ ถ้าผมกลับเข้าไปที่หน้านี้ผม refresh นะครับ มันก็จะเข้าใช้งานไม่ได้ละนะ เพราะเราหยุดรันตัว Docker ไปละ ถ้าจะใช้งานเราก็มากดเปิด อ่า กด start แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดเข้าไปที่พอร์ตใหม่ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าแรกๆมันจะ error มันจะยัง error อยู่นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง มันจะกลับมา อ่ะ โอเค <laughs> ค้างนิดนึง อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะพร้อมใช้งาน N แปด N บน local host ของเราแล้วนะครับ คลิปแรกประมาณนี้แล้วกันนะครับ ติดตั้ง N แปด N ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามว่าเราจะเริ่มต้นสร้าง workflow กันยังไง มีอะไรต้องเรียนรู้ เดี๋ยวค่อยๆ พาทำทีละสเต็ปนะครับ